วันนี้ผมมาสอนลากหัวครับ มีคนขอมานะครับ ให้ทุกคนลากแบบตัวเจนะครับ ลากแรงๆเลยนะครับ แล้วก็วางวางเป้าตรงหน้าอกของศัตรูนะครับ แล้วก็ข้างหัวของศัตรูครับ แล้วเราก็ลากแรงๆเลยนะครับ ถ้าระยะใกล้นะครับ ให้ลากแรงแรงๆเลยนะครับ ถ้าระยะปานกลางนะครับ ให้ลากพอประมาณครับ ถ้าระยะไกลนะครับ ไม่ต้องลากแรงมากนะครับ เฮ้ย พอประมาณอะไรวะ ระยะปานกลางนะครับ ให้ลากเบากว่าระยะใกล้นิดนึงนะครับนี่ครับ ฝึกลากไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวมันก็ชินมือไปเองครับ เดี๋ยวมันก็ลากติดเองครับ เวลาศัตรูวิ่งไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ให้เราลากเฉียงขึ้นบนนะครับ ไปทางที่ศัตรูวิ่งนะครับ ลากตามลูกศรที่ผมบอกเลยนะครับ เวลาศัตรูวิ่งไปทางซ้ายก็ลากเฉียงขึ้นบนซ้าย ถ้าวิ่งไปทางขวาก็เฉียงขึ้นบนขวานะครับ การตั้งไอวอลนะครับ ยิงลากขึ้นไอวอลแล้วก็ลากปุ่มยิงลงครับ ลากขึ้นไอวอลลากลงแล้วก็กดตั้งนะครับ ดูนะครับ ยิงลากขึ้นไอวอลลากลง แล้วก็กดตั้งนะครับ ดีๆนะครับ ตอนผมยิงลากขึ้นใช่ไหม ผมจะกดไอวอลแล้วค่อยลากปุ่มยิงลงครับ แล้วก็ค่อยกดตั้งนะครับ ถ้าเรากระโดดยิงนะครับ ให้เท้าเราตกถึงพื้นก่อนนะครับ ค่อยกดไอวอลนะครับ ไม่งั้นมันจะตั้งไม่ได้นะครับ